สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ได้เข้าไปดูคลิปของช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ เพราะว่าเข้าไปดูมาเนาะ ได้มีการเปิดเผยภาพถ่ายนะคะสำหรับคนพม่านะคะ ที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทย แล้ว มายเลิฟ เจ ข้องใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราได้ฟังสสของพรรคประชาชนหัวใจพม่านี่แหละค่ะ ก็คือสสแก้วตานี่แหละ ที่อภิปรายในในสภาใช่ไหมคะว่า เขาอยากจะผลักดันให้แรงงานหรือคนอพยพ คนหนีเข้ามา หรือคนลี้ภัยทางการเมืองเข้ามาเนี่ย ได้รับนะคะสิทธิต่างๆอยู่ในเมืองไทยไม่ว่าจะเลขสิบสามหลักก็คือบัตรประชาชนนั่นแหละค่ะเนาะนะคะอนาคตเขาหวังอย่างนั้น และก็สามารถให้เลือกตั้งได้โดยมีการชูป้ายตอนไปประท้วงต่างๆนี่แหละค่ะเนาะอันนี้แล้วคำพูดของเขาในสภาก็คือ หนุนพรรคที่ลี้ภัยทางการเมืองนั่นแหละค่ะแล้วบอกมีทหารมีอะไรเข้าหนีทหารเข้ามานั่นแหละค่ะเนาะซึ่งสิ่งนี้เราก็ได้นะคะได้ฟังจากปากของสสคนนี้แหละ แล้วก็ได้ไปเห็นในเพจของเขานะคะ ที่เขียนถึงพรรคที่เขาพูดถึงคือเกี่ยวโยงกันนั่นแหละค่ะเนาะแล้วทีนี้มันก็จะมีคำว่าหนีทหารเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นทหารที่อยู่ในในฝั่งที่เขาเรียกอะไร ชื่ออะไรนะที่เป็นผู้หญิงนะองซานใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นคนที่เขาหนุนกันอยู่นะเนาะนะคะ เข้ามาในประเทศไทย แล้วทีนี้มุมมองเพื่อนบ้านได้ได้ภาพภาพหนึ่งมานะคะ ซึ่งภาพนั้นมีการนั่งเช็ดทำความสะอาดนะคะ สิ่งที่คนปกติที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ควรจะมีอยู่ในมือนะคะ จะมีคุณต้องมีเอกสารนะคะ มีเอกสารให้ชัดเจนว่าซื้อจากที่ไหนถูกต้องตามกฎหมายไหม แต่ความที่เราเป็นคนไทย เมื่อเขาเป็นต่างด้าว เขาสามารถถือสิ่งนั้นอยู่ในมือ ในประเทศไทยของเราได้ไหม นี่คือหลักใจสำคัญที่เราจะพูดถึงนี่แหละค่ะ ถ้าบอกว่าเออเป็นทหารเป็นอะไรที่หนีเข้ามา สามารถนำสิ่งนั้นเข้ามาในประเทศไทยได้ด้วยหรือ เจ้าหน้าที่ไม่ตรวจไม่จับไม่ยึดเหรอ จึงมีภาพภาพนั้นออกมานะคะ นั่งเช็ดนั่งถู เคยดูในละครไหมคะ นะคะ ในละครก็จะเอามาเช็ดทำความสะอาดนะคะ เห็นไหมทำเหมือนกันเลยนะคะ และสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่อันตรายกับทุกคนในประเทศไทยเรา นะคะ มันไม่ควรจะมี ต่างด้าวไม่ควรจะถือสิ่งนั้นในประเทศไทย เพราะ ต่างด้าวไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทหาร ของประเทศไทย แต่ทำไมมีสิทธิ์ถือสิ่งนั้นอยู่ในมือ มายเลิฟเจ คงไม่ต้องพูดนะคะว่าคืออะไร ทุกคนก็ต้องรู้แล้วล่ะค่ะ นะคะว่าสิ่งที่ มายเลิฟเจ พูดคืออะไร เพราะถ้าเป็นคนธรรมดาของเราเนี่ย มันไม่ควรจะไปถือสิ่งนั้น มันควรให้แต่เจ้าหน้าที่ ที่มีความรับผิดชอบในด้านนี้ นะคะ ที่เขาต้องใช้ปฏิบัติหน้าที่เขานั่นแหละค่ะเนาะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือทั้งสามคนน่ะ นั่งถือ โชว์ ถ่ายรูปโชว์นะคะ โชว์สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในมือนะคะ ทำให้เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่คนที่ เข้ามาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เหมือนที่สสแก้วตาพูดถึง อันนี้มันคืออะไรคะ โอ้โห น่ากลัวมากนะ ถ้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้ว สามารถ ถือสิ่งนี้ได้ ทุกๆคนที่หลบเข้ามาเนี่ย ประเทศไทยเราความมั่นคงอยู่ตรงไหน ถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในมือทุกๆคนนะ นะคะ แล้วถ่ายรูปสามคนไม่ใช่มีแค่คนเดียวถือนะ ถือทั้งสามคน หน่วยความมั่นคงหรือเจ้าหน้าที่ทำอะไรบ้างหรือยัง อีกวันสองวันนี้ถ้าเห็นคลิปเหล่านี้ หวังว่าคงจะนะคะ เอามาสอบถามนั่นแหละเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงมีสิ่งนั้นอยู่ในมือ มายเลิฟเจ ก็สงสัยนี่แหละค่ะว่าทำไมไม่ใช่คนไทย เป็นต่างด้าวหลบเข้ามา หรือ ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ควรมีสิ่งนี้ เพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ใช่คนในประเทศไทยโดยตรงนะ ทำไมมีโอกาสถือสิ่งนี้ ถือไว้ทำอะไร นะคะ อันนี้คือความมั่นคงของประเทศไทยเรา ก็คงต้องจัดการให้ถึงที่สุดแล้วล่ะ ไม่งั้นประเทศไทยเรามันจะวุ่นวายอะไรมากมายเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า นะคะ แล้วสิ่งที่สสเหล่านั้นพูด จะหนุนเหล่านี้ หนุนคนแบบนี้เข้ามาเป็นคนไทย เข้ามาได้รับสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนคนไทย อนาคตอยากจะให้เขาเลือกตั้งได้ อนาคตอยากจะให้เขาเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนอย่างนั้นหรือ อันนี้ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่เราเห็นนี่คือ มัน มันอันตรายอะนะคะ มันอันตรายมากๆกับความคิดที่ต้องเอาสิ่งนี้มาอยู่ในมือ ทั้งๆที่ไม่ใช่ หน้าที่ของตัวเอง ถ้าหน้าที่ของตัวเอง ก็ต้องกลับไปทำที่บ้านเขา อยากจะมีสิ่งนี้อยู่ในมือ ก็ต้องกลับไปที่ประเทศของเขา เพื่อเขาจะได้ถือสิ่งนี้ในมือไว้ไง มันจะได้ไม่ต้องมาทำให้คนไทยเรานะคะ ลำบาก หรือ ตอนที่ไทยคนไทยเราเนี่ยออกมาปกป้องประเทศของเรามากๆเนี่ย นะคะ ก็มีการข่มขู่กันเกิดขึ้นเห็นไหม มันจึงมีการโชว์สิ่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะ ในส่วนนั้น ถ้าเราหนีร้อนมาพึ่งเย็น ก็ไม่ควรจะมีสิ่งนี้ในมือเข้ามาในประเทศผู้อื่นเขา แล้วตม.นะคะ หรือเจ้าหน้าที่ปล่อยผ่านเข้ามาได้ไง โดยเอาสิ่งเหล่านั้นติดตัวมาด้วยหรือเปล่า อันนี้เราก็ข้องใจนะคะ ข้องใจมากๆ หน่วยงานรัฐนะคะ เห็น นะคะ เห็นช่องมุมมองเพื่อนบ้านก็ฝากถึง คุณหลวงมาไกอยู่เนาะนะคะ คุณหลวงมาไก ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ก็ลองให้ หน่วยงาน ร้องเรียนไปถึงหน่วยงานนั่นแหละค่ะเนาะ ลองไปตรวจสอบดูนะคะ เพราะนั่นคือความมั่นคงของประเทศไทยเรา ต่างด้าวไม่ควรจะมีสิ่งนี้อยู่ในมือ วันก่อนนู้นนะคะ มายเลิฟเจ ดูทางภาคใต้เห็นไหมคะ อันนั้นก็เข้าไป จี้เอาที่หน่วย ข้าราชการเลยอะ ไม่รู้ได้ไปเท่าไหร่ นะคะ วัน วันถัดมาเอา รถบัสคันหนึ่งอะ เจ้าหน้าที่ก็เจ็บไปเยอะอะ แล้วนี่ต่างด้าวพม่า มาถือสิ่งนั้นอยู่ในมืออีก โอ้โห ประเทศไทยไปกันใหญ่นะคะ ความมั่นคง หรือผู้มี ความรับผิดชอบ บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายบ้านเมืองเราจะวุ่นวายขนาดไหนเนี่ย อย่าเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม มายเลิฟเจเจ เชื่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราคนดีมีมากนะคะ อยากให้คนดีเนี่ยออกมาทำสิ่งที่มันถูกต้องปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราเหมือนอดีตที่เคยปกป้องมานั่นแหละค่ะ อย่าเอาสิ่งที่มัน นะคะ อย่าหลับหูหลับตามองสิ่งนั้นผ่านเลยไป เพราะนั่นคือความมั่นคงของประเทศไทยเรา และ มายเลิฟเจ ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนจะทำหน้าที่หน้าที่ของตัวเองอย่างซื่อสัตย์สุจริตนั่นนะคะ เพราะนั่นคือเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวท่านเองไม่ใช่ของใครค่ะ อย่าให้ใครมาดูถูกเราในการทำหน้าที่ของเรา เพราะ มายเลิฟเจ รักและก็ อยากให้เจ้าหน้าที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นแหละค่ะเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปตกเป็นขี้ปากของคนอื่นเขา ว่าเราอยู่ในหน้าที่ นะคะ รับแต่สิ่งนั้นรับแต่สิ่งนี้โดยไม่นึกถึงประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเองเนี่ยนะคะ อย่าให้เขามาดูถูกมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของตัวเองกว่าจะได้มาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาบ้านเมืองเนี่ย ต้องเรียนมาเท่าไหร่นะคะ ต้องแข่งขันกันเท่าไหร่กว่าจะได้มาถึงจุดนี้เนาะก็อย่าให้เขาดูถูกละกันค่ะ มายเลิฟเจเชื่อว่าคนดีในบ้านเมืองเรามีอีกเยอะนะคะ ที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ